สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันนะคะว่าคุณนาดาจะรีวิวการแจกซูชินะคะ
ซูชิค่ะที่เคยเห็นที่เคยทำกันใน YouTube ใช่ไหมเอ้ยใน Socialcam ที่เขาแชร์กันมาหน้าตาสวยมากอันนี้แย่มาก
และอันนี้
หลุด
อุบาทมากอะไรก็ไม่รู้
น้ำมันมีให้ตรงแต่คือไม่รู้มันเป็นไงมันหล่นไม่หล่นอันนี้เรากินนี่ซิ
ไข่กุ้งจริงๆมันได้หลายคำกว่านี้นะคะแต่ว่าตอนนี้
ค่ะเรากิน
จะเบาๆค่ะเดี๋ยวปลิวเดี๋ยวแตก
ไข่กุ้งสาลายหลุดหมดเลยเอา
เอา
สาหร่ายเนื้อมันมาก
อะไรไม่ได้ด้วย
ได้จากมือมึงเดี๋ยว เป็นดำๆอร่อย
เอาฝรั่ง
ดำอร่อยเดี๋ยว
เอาฝรั่ง อุบาทแล้วอุบาทมาก แต่ไข่กุ้งเหมือนจริงเนาะ
กิน
อุบาท ไอ้ของจริงดีกว่าค่ะคนนี้ก็น่าเยี่ยมมาก
180 บาทอาจจะได้2คำนะคะ
แค่เย็นเย็นอร่อย
นี่เอามาดูเลยว่าวันนี้เราซื้ออะไรมาบ้างนี่
โอ้โห
ของร้านอีดอกนั้นที่แพงๆค่ะเราก็ซื้อมาหลายอย่างค่ะวันนี้
ไม่ต้องไปถึงเกาหลีก็ได้กินค่ะเออญี่ปุ่นเกาหลีนี่ก็มี
ญี่ปุ่น ชาเขียวต้องมาจากญี่ปุ่น
เดี๋ยวบูมลองกินเร็ว
นี่หลายอย่างหลากหลายอันนี้ได้โสดนะคะล้วนแล้วจะเป็นของญี่ปุ่นทั้งนั้นเพราะเรารักประเทศนี้มาก เราไม่ต้องไปถึงเมือง
แต่น่าจะกินแล้วต้องลองกินอันนี้ดูค่ะ
แต่อันนี้กินอันนี้เดี๋ยว
อ้าวทำไมอ่ะ
แต่กินแค่อันนี้กิน
ไม่อันนี้มันก็
กินยาก
ไอ้นี้ได้เนาะมันก็แช่ตู้เย็นไปได้แกะแล้วแต่อันนี้มันต้องกินให้หมดไปเลย
แช่ อันนี้นะเราจะพึ่งสวยอร่อย
ไม่เอาอร่อยไม่เอากินอันนี้
โอเคค่ะ
ค่ะอุ้ยนิ่ม
นี่ เหลวเป๋ว
เละ
ใส่
โอเคนะวันนี้เราลากันไปก่อนนะคะแกงเด็กอ้วนของเรา
แน่เลย